กราบเรียนประธานรัฐสภาที่เคารพดิฉันศาสตราจารย์นิสดาเวชยานนท์สมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภาค่ะขอสไลด์เลยนะคะท่านมีข้อแนะนำนะคะสำหรับรัฐบาลนี้ทั้งหมดแปดประเด็นค่ะ เอ่อประเด็นแรกเลยนะคะสไลด์ยังไม่มานะท่านพูดไปเลย นะคะก็คือว่าท่านอ่านนโยบายแล้วเนี่ยท่านค่อนข้างจะเสียใจหน่อยๆนะที่รัฐบาลนี้ซึ่งเป็นรัฐบาลพลเรือนเนี่ย อาจจะให้ความสำคัญกับนโยบายทางการศึกษาค่อนข้างน้อยไปหน่อยนะคะ เอ่อเพราะว่าท่านดูนโยบายเนี่ยมีสิบสี่หน้านะ มีเอ่อคำที่เกี่ยวกับนโยบายการศึกษาเนี่ยแค่สองร้อยแปดสิบสองคำนะคะ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยท่านก็คงจะทราบนะว่าการลงทุนที่ได้ผลคุ้มค่ามากที่สุดนะก็คือการลงทุนในทุนมนุษย์นะคะเพราะฉะนั้นท่านดูสิว่านโยบายเนี่ยเราต้องเอ่อมีนโยบายในการพักชำระหนี้เราต้องมีนโยบายในการแจกเงินเพราะอะไรคะก็เพราะว่าคนของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะช่วยเหลือและยืนได้ด้วยตัวเองอันนี้เป็นประเด็นซึ่งท่านคิดว่าท่านควรจะให้ความสำคัญกับนโยบายการศึกษามากกว่านี้หน่อยหนึ่งนะคะประการที่สองนะคะตัวอย่างเนี่ยนะท่านไปดูสิงคโปร์เนี่ยจะจะเห็นเขาชัดเจนเลยในการวางนโยบายการศึกษานะคะ ประการที่สองเนี่ยท่านคิดว่าควรให้ความสำคัญกับการพัฒนาครู ที่มีความเป็นกลางนะท่านจะเอ่อเรียนว่าท่านก็คงทราบดีว่าเราเนี่ยมีปัญหาในเรื่องสังคมไทยค่อนข้างมากเรามีความรุนแรงอย่างสุดโต่งนะคะที่เกิดในโซเชียลมีเดียนะคะเรามีความต้องการจะเอาชนะอย่างรุนแรงอันเนี้ยมันเกิดจากครูเกิดจากอาจารย์ที่ไม่วางตัวเป็นกลางนะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยท่านจะฝากไว้ว่าทำยังไงที่ท่านจะสามารถจะพัฒนาครูเนี่ยที่จะสอนหนังสือและให้เกิดความเป็นกลางสอนให้เขาคิดแต่ไม่ต้องไปชี้นำนะคะอันนี้เป็นประเด็นที่ท่านคิดว่าสำคัญนะคะ เอ่อประเด็นที่ สามนะคะ เอ่อท่านคิดว่านโยบายของท่านเนี่ยก็หลายๆคนพูดไปนะหลายนโยบายเนี่ยคล้ายๆกันนะคะก็คือว่า เอ่อพูดไปกว้างๆท่านจะบอกว่ามันขาด identity มันไม่มีอัตลักษณ์มันไม่มีสิ่งที่จะบอกว่านี่คือตัวตนของท่านนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าท่านไม่มีเวลานะไม่จำเป็นต้องลงไปถึงตัวชี้วัดเพราะนโยบายเนี่ยมันไม่มีหรอกตัวชี้วัดนะคะแต่นโยบายควรจะมีอัตลักษณ์ที่ชัดเจนนะคะท่านก็เสนอนะว่าท่านอาจจะเอาเวลาที่เหลือเนี่ยนะ เอ่อไปดูนโยบายของพรรคต่างๆที่มารวมกันกับท่านเนี่ยว่านโยบายไหนที่สามารถที่จะมาสร้างอัตลักษณ์ ของท่านได้บ้าง อย่างยกตัวอย่างนะ ถ้าท่านจะเน้นเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำ ท่านอาจจะไปดูไอ้นโยบายของไอ้ Smart Classroom นะ ไม่ต้องบอกพรรคไหนหรอกนะ กับไอ้ Virtual School เนี่ย เป็นไปได้ไหมที่มันจะมารวมกัน แล้วก็เป็นนโยบายซึ่งเออทำแบบนี้ให้มันทั่วทั้งประเทศนะคะ อันนี้ข้อสามนะ ข้อสี่นะคะ เออมันก็มาด้วยกันนั่นแหละเมื่อนโยบายท่านไม่มีอัตลักษณ์ เพราะฉะนั้นไอ้ strategic implementation จึงเป็นปัญหาที่สำคัญ และความที่ท่านเนี่ยนะเอ่อทำหน้าที่ในการติดตามเสนอแนะเร่งรัดการปฏิรูปเนี่ยนะ แล้วก็ดูไอ้กระทรวงสังคม หก กระทรวงเนี่ยท่านบอกได้เลย กระทรวงที่มีปัญหาในการแปลงนโยบายไปสู่การปฏิบัติมากที่สุด ก็คือกระทรวงศึกษานั่นแหละนะและผลเกิดขึ้นคืออะไรคะ ก็ทำให้กระทรวงนี้คนส่วนใหญ่ก็จะไปทำงานประจำ เมื่อทำงานประจำมันก็ไปเรื่อยๆนะ และท่านรู้ใช่ไหมคะว่า สิบ ปีที่ผ่านมากระทรวงที่ได้เงินมากที่สุดในงบประมาณคือกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นประเด็นซึ่งท่านคิดว่าการกำกับนะการ cascade down เราจะเห็นเลยว่ากระทรวงไหนเก่งกว่ากันเวลา cascade ไอ้ policy ลงมา แต่กระทรวงสังคมเนี่ยท่านพูดได้ตรงไปตรงมานะว่าเขาก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ามันจะไม่บรรลุนะคนอื่นเขาไปได้เร็วกว่านี้นะคะ ประการที่ห้านะคะท่านคิดว่า ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำเนี่ยนะก็ควรที่จะให้ความสำคัญท่านเสนอแนะว่าควรจะเน้นการจัดการศึกษาเชิงพื้นที่นะคะ แล้วก็ทำให้มันเกิดผลอย่างจริงจังนะคะ ประการที่หกท่านคิดว่าควรจะสร้างความสมดุลระหว่างคุณภาพการศึกษากับความสุขในการเรียนหนังสือทำยังไงจะเกิดความสมดุลคะเออถ้าท่านไปดูเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าเราเนี่ยลงทุนเข้าไปเยอะปีสองสามเนี่ยต่อหัวต่อคนต่อปีของเด็กเนี่ย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ ยู เอส นะ แล้วก็ปีนี้เนี่ย หนึ่งพันหกร้อย เหรียญ ยู เอส แสดงว่าเราลงทุนเพิ่มขึ้นแต่ผลเป็นไงคะลำดับลดลง เพราะฉะนั้นตรงนี้ฝากท่านไปดูนะ ประการที่เจ็ดเร็วๆนะคะ เนื่องจากท่านเป็นกรรมาธิการทหารด้วยท่านก็ไปทำวิจัยไอ้การศึกษาที่ชายแดนใต้เนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าคุณภาพการศึกษาของเด็กสามจังหวัดเนี่ยลดลงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการศึกษาที่อยู่กับสช นะคะ ท่านไปดูเลยนะ เพราะฉะนั้นท่านอยากให้ท่านคิดใหม่ว่า เอ่อเด็กไทยทุกคนไม่ว่าเด็กศาสนาไหนเชื้อชาติไหนเขาเป็นลูกหลานไทยทั้งนั้น เพราะฉะนั้นท่านต้องลงทุนแล้วก็ให้ความสำคัญกับเขาโดยเสมอภาค สุดท้ายค่ะ ท่านอยากให้ รัฐบาลเนี่ยให้ความอิสระกับครูในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้นนะคะมีครูเยอะที่เก่งๆนะที่มาจากโครงการครุทายาทแต่ก็ยังมีครูอีกเยอะเหมือนกันที่ยังสอนแบบเดิมเพราะฉะนั้นท่านต้องหาวิธีการสร้างที่ว่างเพื่อที่จะให้ครูเก่งๆเนี่ยเข้ามาค่ะก็ฝากท่านรัฐบาลแล้วก็ให้กำลังใจไว้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ต่อไป